คือถ้าเผื่อใครเป็นแฟนอาหารเวียดนามนะคะ แนะนำเลย โอ้โห โอ้
What you thought was my part.
ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะก็จะพามาเที่ยวย่านฝั่งธนอีกที่หนึ่งนะคะ ที่วังหลังนั่นเองค่ะที่นี่นะคะก็
มีทั้งที่กินที่เที่ยวที่ช้อปปิ้งมากมายนะคะรวมถึงคาเฟ่ชิคๆด้วยนะคะ
ตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่ตรอกวังหลังนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ ก็จะไปทะลุตรงโรงพยาบาลศิริราชนะคะ รวมถึงตลาดวังหลังด้วยนะคะ มาช่วงเช้าช่วงบ่ายก็ได้นะคะ ของเพียบเลย พร้อมแล้วตามมากะริต้ามาเลยค่ะ หิวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาอาหารในช่วงเที่ยงแบบนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เอาละค่ะร้านแรกที่เราจะไปชิมกันนะคะนั่นคือคุณแดงกวยจั๊บญวนนะคะ พร้อมแล้วตามเลยค่ะ โหได้เร็วมากๆเลยนะคะ ดูสิคะชามใหญ่มาก คือถ้าเผื่อใครเป็นแฟนอาหารเวียดนามนะคะ แนะนำเลย มีทั้งเส้นมีทั้งไข่นะคะ แล้วก็หมูยอ โอ้โห หมูยอเป็นแบบชิ้นเบ้อเริ่มเลยนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นด้วยนะคะโหชิมน้ำก่อนแล้วกันนะ รสชาติเจ้มจนมากนะคะ ไม่ต้องปรุงเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเส้นนะเห็นไหมคะเส้นเป็นแบบนี้เลยฟึบๆเลยฟึบๆแล้วขออันนี้ด้วยนะ หมูยอหมูยอหมูยอ แล้วก็ขอเห็ดหอมด้วยนะ เห็ดหอม นะเห็ดหอมใช่ไหมแล้วก็เอาหมูด้วยนะ เปื่อยมากอ่ะ มีกระดูกหมูอ่อนแล้วมันเปื่อยๆ ขยับมานะคะ ฝั่งตรงข้ามค่ะ แล้วก็แบบว่าเห็นว่ามีโตเกียวนะคะ แล้วก็มีให้เลือกมากมายเลยมีทั้ง
ไส้กรอกไส้หวานนะคะปูอัดรวมมิตรไข่นกนะคะ
ที่สำคัญค่ะราคาดีงามมาก2 บาท 3 บาท คือเมื่อกี้ว่ากินถูกแล้วนะ ตอนนี้เหลือ 20 จัดมาให้หนูได้ไหมคะ20 บาท ทุกไส้เลยค่ะ 20 นะคะ
ครับ
ขายมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ป้าขาย20 กว่าปีแล้ว
20 ปีอุ้ยเท่าอายุเราเลยอ่ะ เราก็ตั้งอยู่ตรงนี้ที่เดียวเลยใช่ไหม
แต่ก่อนเข็นไปทั่ว
อ๋อ ตอนนี้ก็คือมีเป็นหลักแหล่งแล้ว
ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้ว
อันนี้ไส้อะไรคะเนี่ย
ไข่หมูสับนี่เปลือกกวน
อันนี้เผือก กวน
อันนี้ปู
ปูอัด
ไส้กรอกไส้หวานครีม
ไส้หวาน โอ้ กำลังร้อนๆเลยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผม
การเดินทางที่นี่นะคะ ก็สามารถมาได้ทั้งทางเรือทางบกทางอากาศมาไม่ได้นะถ้าเผื่อใครจะแบบข้ามเรือมานะคะ จากท่าพระจันทร์นะคะ หรือว่าท่ามหาราชก็มาลงที่ท่าวังหลังนะคะอ่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นตรอกอีกตรอกหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างอันนี้เป็นสวรรค์นักช็อปนะคะ ถ้าเผื่อแบบอยากจะช็อปของมีทั้งแบบสไตล์ชิคๆเกาหลี หรือว่าจะเป็นแบบเสื้อผ้ามือสองก็ไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาโซนตรงนี้ก่อนนะคะ คือต้องบอกเลยว่าแบบหลักร้อยก็มาช้อปปิ้งได้ค่ะอ่ะค่ะมาอีกโซนหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบซื้อเสื้อผ้ามือสองถ้าเผื่อใครแบบอยากจะซื้อมือสองไม่ต้องไปถึงโรงเกลือนะคะ ไม่ต้องไปแบบไกลๆนะคะ ดูสิคะ50 บาท 60 บาท 2 ตัว100 2 ตัว150เต็มไปหมดเลย คือเดินตรงตรอกเมื่อกี้นะคะ แล้วก็อยู่ทางด้านซ้ายมือเลย อุ้ยรองเท้าคู่ละพอ น่ารักอะดูสิคะแบบดูมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งมากเลยอะเก๋ๆนะ เข้ากับชุดสีเหลืองเลย อุ้ยมาร้านนี้ดีกว่าค่ะเซฮายนะคะ 20 บาททุกอย่าง มีทั้งแบบของกระจุกกระจิก gift shop นะคะแว่นตา 60 บาท นี่เริ่มต้น5 บาทก็มีนะคะพวงกุญแจ5 บาท อยู่ตรงข้ามอรไทยซูชิเลยค่ะ อุ้ยอากาศมันร้อนค่ะ เดี๋ยวเรามาแวะร้านโบบานะคะ เอาไมโลชีสนะคะ ไซส์ M อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไข่เค็มลาวาค่ะ
ไข่เค็มลาวา คือบีออกมาเป็นลาวาเลยเหรอคะ เฮ้ย เอางี้เอางี้ขายไงคะ
กล่องละ100
กล่องละ100เอากล่องหนึ่งค่ะ ชิมเลย อุ้ย โอ้เยิ้มเยิ้มเข้าใจแล้วว่า มันลาวาจริงๆจริงๆตอนแรกนึกว่าต้องไปแบบใส่ไมโครเวฟไม่ต้องเลยนะคะ
อร่อย
โห อร่อยจริง มันเค็มหวานๆแล้วมันก็ไม่หวานมากแล้วมันมีความเป็นจูซี่แล้วไอ้ตรงแป้งก็บางๆด้วยนะคะอร่อยอ่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือไมโลชีสนะคะ แนะนำให้ยกดื่มผ่านชีสนะคะ ไม่งั้นจะไม่ได้ครีมชีสถ้าใช้หลอด
เฮ้ย
อร่อยมาก ไม่ใช่วิปครีมนะคะ เป็นครีมชีส
ครีมชีสล้วนๆ
ค่ะลอง
นี่นี่นี่ให้ดูเลยนะคะ เอาเลยนะคะ อืม อร่อยมากอ่ะเชื่อแล้วเพราะว่าตัวไมโลค่ะ มันทะลุผ่านฟองครีมชีสแล้วมันแบบคือรสชาติไม่หวานมากด้วยนะคะขนาดเมื่อกี้ไม่ได้สั่งบอกว่ารสหวานนะ แต่ว่าพอผสมผสานกันมัน perfect มากเลยนี่ค่ะร้านนี้เขาบอกว่าต้องลองนะคะสำหรับตัวนี้คืออะไรคะ
Boba in Love ค่ะ ตัวนี้เป็น signature ของที่ร้านเลยนะคะ
อ๋อจริงเหรอคะเป็นยังไงยังไงยังไง
ตัวนี้เป็นไข่มุกนมสด ราดด้วยซอส brown sugar on top ด้วยครีมชีสโรยด้วยคุกกี้ช็อกโกแลตค่ะ ตัวนี้ต้องคนเยอะๆก่อนทานนะคะ
อุ้ยดูตัวครีมชีสสิคะคือแบบแน่นๆอ่ะมาแน่นๆอย่างนี้เลยอ่ะดูสิคะ
จะเป็น
สิ่งที่แอนชอบมากที่สุดคือรู้เลยว่า มันไม่หวานมากคือบางร้านนะมันหวานแบบแสบคอแต่อันนี้คือแบบ พอมันไม่หวานมากแล้วมันผสมกับตัวครีมชีสแล้วพอดีว่าเมื่อกี้ดูดตัวข้างบนอ่ะตัวช็อกโกแลตไปมัน perfect มากันได้เลยพิกัดพิกัด
วังหลังซอยอรุณอมรินทร์ 22 นะคะ
ค่ะ
ตรงเข้ามาค่ะ แยก 7 ค่ะ ร้านอยู่ซ้ายมือนะคะ
เอาละค่ะถัดมานะคะ อีกร้านหนึ่งนะคะ หมูทอดชาววังเจ้าแรกในศิริราชนะคะเขาบอกว่าถ้าเผื่อมาตรงนี้เนี่ยไม่มานี่ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ โห อร่อยจริงๆค่ะคือเนื้อหมูอะมันนุ่มใช่ไหมคะแล้วก็ตัวซอสเนี่ยทั้งแบบไม่รู้ว่าสูตรเขาอะไรนะแต่มันมีทั้งแบบทั้งหวานทั้งเค็มแล้วก็มีความแบบจุซี่นะคะ ค่ะออกจากอิสรภาพ 22 นะคะตรอกวังหลังนะคะ เราก็จะเดินมาตรงหน้าโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยังมีอาหารการกินอีกมากมายนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามีอะไรน่ากินอีกบ้าง สั่งแบบธรรมดาไปนะคะ แต่จริงๆเขามีทั้ง
ฝอยทองใบเตยเม็ดขนุนลูกเกดข้าวโพดสังขยา
ไส้เค็มกุ้งด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวหาเงินจ่ายให้เขาก่อนเท่าไหร่จ๊ะ30นะคะชิ้นละ15 บาทนะคะ เปิดทุกวันเลยใช่ไหมคะ หยุดวันจันทร์วันเดียววันจันทร์มาอดกินนะอ่ะ30จ้า กำลังร้อนๆเลยข้างในนะคะมีมะพร้าวน้ำตาลงาดำงาขาวดูสิคะแน่นๆอ่ะแน่นๆอ่ะ อร่อยค่ะ อามาศิริราชนะคะไม่พลาดกับจับเลี้ยงศิริราชค่ะ มีทั้งสูตรหวานน้อยและหวานปกติเอาขอหวานน้อยแก้วหนึ่งค่ะ เท่าไหร่คะ
10 บาทจ้า
10 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ชื่นใจจริงๆค่ะ อากาศร้อนมากนะ ถ้ามาก็มาได้ตั้งแต่เช้า แต่ตอนนี้เนี่ยก็ประมาณสัก3 โมงมาค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตรอกอีกตรอกหนึ่งนะคะ ที่มันจะไปทะลุกับตรงท่าน้ำศิริราชค่ะยังมีแหล่งช้อปปิ้งนะ
Like the city, but I am tired.
กี่คลิปนะคะ ก็ซื้อขนมซื้อของฝากกันเลยนะคะลืมไปว่ามาวังหลังอ่ะเท่าไหร่อย่างหนึ่งนั่นก็คือขนมปังอบค่ะขนมปังวังหลังนะคะ ตามมาเลยค่ะ
I want to escape now to another place.
โอ้โหเจอคิวไปช็อกเลยค่ะสำหรับวังหลังเบเกอรี่นะคะ สลัดแฮมหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาไส้เกตหนึ่งหมูหยองหนึ่งค่ะ เปิดทุกวันใช่ไหมคะ เปิดทุกวันนะคะปิดกี่โมงคะ6 โมงเย็นนะคะ มากันได้นะบางทีเลิกงานแล้วก็มาข้ามเรือมาได้เลยนะคะเอาล่ะโอ้โหได้ของเต็มละ เดี๋ยวเราไปตอกรับกันนะคะ มีทางเดินอยู่นิดนึงอ่ะแต่ว่าคนก็มากันทุกวันเลยนะคะ เฮ้ยตรงนี้คือตอกอะไรอ่ะ ทีมงานไปถือของให้แล้วนะคะ เราก็ตามทีมงานมานะคะ ตอกอะไรไม่รู้แต่รู้ว่ามีข้าวมันไก่ มีอาหารตามสั่ง มีหมูทอด มีร้านทำเล็บด้วย มีร้านมาสาจด้วยนะคะ ตรงนี้นี่ตั้งแต่ช่วงโควิดคนน้อยไปเยอะเลยนะคะเบาๆนะคะ เจ้าถิ่นเขาหลับอยู่นะคะ เดี๋ยวเจ้าถิ่นเขาตื่นเราจะแย่นะคะ มาร้านนี้ค่ะ เมื่อกี้ดูชื่อร้านไปแล้วนะคะ ให้ทายว่าร้านนี้อ่านว่าอะไรกอไก่อ่านว่าสวง ขอไข่อ่านว่าสหวง คอควายอ่านว่าสวง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจริงๆแล้วชื่อร้านนั้นเขาชื่อว่าอะไร ร้านนี้เนี่ยมีความชิคมีความแบบเป็นการสะสมของเก่านิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ถามเพื่อนๆไปว่าตกลงร้านนี้อ่านว่าอะไรคะ
อ่านว่าสวงครับ
สวงสวงมาจากอะไรคะ
เป็นชื่อของปู่ครับเป็นเจ้าของบ้านนี้
อ๋อ คุณปู่ชื่อสวง
ก็เลยเอาชื่อปู่มาแล้วก็ปู่เป็นคนวังหลังก็เลยเป็นอยู่ที่วังหลังสวงอยู่ที่วังหลังง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ แล้วคอนเซปต์ของที่นี่คืออะไรคะ
เป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพแต่ว่าก็ให้มีความ hip ด้วยเพราะเราเป็นคนเรียนศิลปะกันแล้วก็ชอบสะสมของเก่าก็เลยมาผสมผสานเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเห็นบอกว่าข้างบนนี้มีการสะสมยิ่งกว่าข้างล่างอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับข้างบนจะเป็นของที่เราสะสมกันมาเมื่อสมัย20-30 ปีที่แล้วแล้วพอมีโอกาสทำร้านก็เลยขนมันมาไว้จากบ้านมาไว้ที่ร้านแค่นั้นเอง
โอ้โห อืม ร้านนี้เปิดมานานนะคะ
5 ปีแล้วครับ
5 ปีนะคะ สวงสวงอ่ะขึ้นไปชั้นสองเลยค่ะ โอ้โห คือมีความสะสมจริงๆนะคะ อันนี้เป็นเก้าอี้ตัดผมหรือเปล่าไม่แน่ใจเอ้ยใช่ด้วยอ่ะ เป็นเก้าอี้ตัดผมนะคะ แล้วก็จะมีกระป๋องตัวอมนะคะ เกิดทันกันหรือเปล่าแฮทมีฮอลมีเยอะแยะเลย
Room 2110, I knocked on the door at the penthouse suite, 'cause I needed more from you. Oh, I wanted an explanation.
เวลาสั่งนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าโซนที่แอนนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือโซนกระป๋องแป้งค่ะ แล้วก็ยังมีประตู
บันเสียม
บานเฟียมนะคะ
คือประตูหน้าบ้านนั่นเอง
อ๋อ ก็คือว่าใกล้ประตูแล้วข้างบนนะคะ ก็มีอย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะคะ มีจักรเย็บผ้า มีอะไรนะที่ตัดผม
อ่า เครื่องตัดเก้าอี้ตัดผมแล้วก็มีทีวีแล้วก็มีกระเป๋าเดินทางอะไรเงี้ยเราก็จะให้ได้ตั้งชื่อแบบนี้ง่ายกว่า
ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนเป็น1
อืม
2 3 4เลยจะงงว่าไหน1 2 3 เลยเด็กพาร์ทไทม์มานี่จะงงที่สุดเลยเงี้ยเราก็เลยเอาให้สิ่งแวดล้อมเป็นตัวหลักเขาได้อ๋อเห็นกระเป๋าเดินทางโต๊ะนี้อะไรเงี้ยลูกค้าก็ชอบด้วย
อ่าอ่า ค่ะ เป็นโซนอืม ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าของหวานที่นี่อะไรต้องสั่งอะไรคะ
ของหวานนั่นของเราก็จะมีเป็นเบเกอรี่นะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้จะมี rum fruit cake ที่ทำจากผลไม้แห้งจริงๆเลยแล้วก็มีบราวนี่สำหรับคนรักช็อกโกแลตแล้วก็วันนี้มีนิวยอร์กชีสเค้ก
ค่ะ โอ้โห
นิวยอร์กชีสเค้กนี้เป็นชีสเค้กเลยชีสเค้กล้วนเลย
ค่ะ
แล้วก็มีแครกเกอร์แล้วก็จะมี honey toast วาฟเฟิลซึ่งเป็นแป้งเราทำเองเราจะมีคุณสมบัติต่างๆอยู่ในป้ายตรงนี้
นี่นี่นี่สรรพคุณ
ซึ่งจะติด สรรพคุณให้ติดตามโต๊ะต่าง
นี่ วาฟเฟิลทำเองนะจ๊ะ
ๆใช้วานิลาจากฝักสกัดเป็น
อ่า ซอสนี่ dark choc แท้ที่เปิดทุกวันปะคะ
เราจะหยุด2 วันครับวันจันทร์กับอังคาร
หยุดจันทร์อังคารไปใช้เงินนะคะ
ครับ พอดีร้านเราทำมาเราต้องทำซอสทำอะไรเองหมดเลย
อ๋อ
จะต้องมีวันหนึ่งที่เราต้องทำของเช่นแบบซอสสตรอเบอรี่ซอสช็อกโกแลตเราทำเองหมดเพื่อจะได้ควบคุมสารเคมีที่มากับ
ค่ะ อืม
product แล้วก็ลดควบคุมความหวานด้วยอันนี้แฟนผมจะเป็นคน
ค่ะ
project พวกนี้หมด
ค่ะพิกัดค่ะคุณพี่พิกัดมายังไงคะ
พิกัดเราจะอยู่ ชุมชนต้นโพจุดสังเกตคือต้นโพใหญ่ๆที่มีอยู่จุดเดียวในวังหลังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะเจอร้านเราเลย
ค่ะ มาแล้วค่ะวาฟเฟิลคาราเมลนะคะ มากันก่อนเลยนะคะเราใส่ตัวคาราเมลไปเลยนะคะ ล้วนๆเลยอ่ะ ตัววาฟเฟิลด้วยนะตัวนี้
นี่นะ
วิปปิ้งครีมอะค่ะ คือมันแบบมันแน่นอะแน่นมากๆ แล้วก็มีความแบบพอใส่เข้าไปในปากมันละลายในปากเลยนะคะ แล้วอย่างตัวคาราเมลค่ะ มันไม่ได้หวานมากขนาดนั้นไม่ได้หวานไปนะคะ ใส่กับตัวไอศครีมด้วยยิ่งแบบ ละมุนลิ้นค่ะ นี่ดีมากเลยอ่ะ ใช้หลอดกระดาษด้วยนะคะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ เป็นไงบ้างคะกับตลาดวังหลังนะคะ ที่วันนี้เนี่ยแอนพามาเดินตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ประมาณ 4-5 โมงเย็นแล้วนะคะ มากันได้นะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ช่วงเที่ยงคนก็เยอะ ช่วงเย็นๆคนก็เยอะค่ะ ก็ลองดูนะคะว่าสะดวกช่วงไหน เอาล่ะวันนี้นะคะ EP นี้หนีฝนไปก่อนนะคะ ติดตาม subscribe มากะริต้าด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับแอนด้วยนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย